โคล่า ถึงจะบอกฉันเป็นคนบ้าที่ฉันไม่เสพยาไม่ขาปาเวดีนะคุณป้า แต่เวทีนี้ฉันขอร้องโปรดจะทำท้อฉันหิวเพราะตอนนี้ฉันปวดท้อง โคอาล่าความรู้สึกเหมือนดูดใบยูชาลิปต้า แต่มาเธอเลิฟเวิร์กฉันคงจะไปไหว้อาม่าวันตรุษจีนและที่เหมาะสมสำหรับที่สุดสำหรับเธอปากแดงเหมือนแดกคูล่าไอ้ส้นตีนหน้าเหมือนกับอาชูล่าหน้าเทาจังเลยแล้วมาบอกฉันบล็อกเบอร์แล้วแลดไปไหนหรือไปซาฟารีเวิลด์ที่เชียงใหม่เลย จะบอกว่าไกลแค่ไหนคือไกลแล้วบีจีไปทำไมเอาจริงๆก็ไม่อยากจะไล่เธอไปแต่ข้า เจ้ามาแล้ว2 ปีแล้วไงโคอาล่าแล้วมาเธอเลิฟเวอร์อย่างฉันคงจะหาเพราะหน้าเธอโคตรแก่เหมือนกับอาม่าแล้วเธอแม่งโคตรจะบ้าเพราะกินโรตีดิบบนรถยามาฮ่า